เดี๋ยว คุณไปห้องไหนเขาจะมีห้องพักแล้วก็มีอาหารมีห้องแอร์
ทำอะไรอ่ะ
ห้องเดิมแต่เพิ่มคนเข้าไป
เอาทีมงาน
แม่บ้านเหรอ
ใครเข้าไป
เชอปางเข้าไปขย้ำผมแล้ว
เขาไปให้กำลังใจเขาไปดูแล
ขย้ำ ครับน้องน้องเขายัดเยียดความเป็นผัวให้ครับผม
มึงโดนระเบิดแล้วเหรอ
เราเล่นเข้าไปฟิตมาครับผม
เออ เออ
ปริศนาฟ้าแลบ
มีอะไรกินไหมในนั้นมีอะไรกินไหม
มีไส้กรอกครับผม
โอ้
แล้วก็อาหารที่ร้านผมครับผม
อะไร
นี่ผัดเรือโป๊ะอร่อยมากที่บ้านจักรบุ๋มครับผม
เปิดร้านอีกแล้วเหรอ
เปิดร้านอยู่ระยอง
เดี๋ยวแปลว่าอะไร
โอ้ มึงถามใจหายไหมเนี่ย
ว่าแล้ว อีกแล้วแปลว่าอะไร
ให้คำถามก็ดีกับคน
อีกแล้วมันเหมือนกับว่ามันมันมันมีการไม่มีแล้วก็มีมาใหม่
เออเหมือน เหมือนเคย
ก็ใช่ก็สนับสนุนแหละ
เหมือนคนเคยเปิดแล้วเจ๊งบ่อยเจ๊งบ่อยเงี้ยมึงเหมือนพี่
กูไม่ได้พูดนะ
ไม่ได้เจ๊งแต่ย้าย
แต่ยายใช่ใช่มึงไม่เข็ดใช่ไหม
ย้าย เคสก่อนหน้านี้เปิดร้านอยู่ที่ตลาดเท่ง
อ่า
โอ้อยู่ไม่ได้ทหารลงทุกวัน
มาชิมเหรอมาอุดหนุน
ออกเข้าไปซื้อของ
ไม่ได้ซื้อของตามหาตัวเจ้าของตลาดนะดิ ไม่เข้าบ้านเดือนกว่าแล้วเนี่ย
เออไม่ต้องตามไกล
ทำไม
อยู่บ้านสวนกู อยู่ตรงนั้นนั่งตกปลาอยู่อะเหมือนลุงแก่ๆคนหนึ่ง
เท่าไหร่คุณพอจะสู้ไหว
สติปัญญาอย่างพี่เจี๊ยบ
โอ้โห
อยากสมองของพี่เจี๊ยบ
โอ้โห
ที่คุณพูดนะคุณต้องมีด้วยนะ
โอ้โห
มึงเอามาเปล่า
โธ่ไหนเพียงแน่นไปด้วยสมองนี่สมองเนี่ยเบียดกันเหมือนการจราจรติดขัดที่ถนนลาดพร้าว
โอ้โห ซีกขวาที่ไหน
อ่ะทางเนี้ยไม่ได้พูดเยอะละอ่ะทางเนี้ยพูดเยอะแล้วล่ะ
ทีนี้รำคาญสองฝั่งเลยกูเนี่ย
ปากมันมากเว้ย
เออ
ประเด็นว่าเท่าไหร่ถึงจะพอสู้ไหว
พี่
พี่เจี๊ยบฉลาดนะ
เฮ้ยอย่าแตะอย่าแตะไหล่ที่
ฮะ
อย่าแตะไหล่ออกทีวีเออ
พี่เจี๊ยบ โอเค อย่างพี่เจี๊ยบ
แต่อะไรดีกว่า
อย่างอย่างพี่เจี๊ยบ
ตัวกันนิดเดียวก็ไปตายไปถึงนู่นอีก
เด็กก็นับ
เหมือนกับเด็กมันจะขึ้นรถเมล์แล้วก็โหนไม่ถึงอ่ะ
ครับผม
มีความพยายาม
เฮ้ยไม่ต้องไหว้หรอกมึงแตะขนาดนี้
ได้โอเคได้
เขาประชดยังไปแตะเขาต่อ
ไม่ได้ประชดครับสุภาพเขาเล่นกันอย่างนี้
ปลาชดไม่เคยกินครับเคยกินแต่ปลาช่อน
โอ้โห ยอกย้อนอาครับผม
เอาห้าเอาห้า
เอามึงตีไหล่ทำไมเนี่ย
โอ้โห
โอ้ย
เจี๊ยบอะไรบ้าเจี๊ยบ
นี่มันต้องออกงี้
การแข่งขันต้องมี
ครับ
พี่ผม
บอกแล้ว
ไม่ห้าไม่ห้า
ไม่ห้า
ไม่ใช่ห้าครับ
สี่
นี่ไม่สี่นี่โอ้โหระดับนี้จะสี่ได้ไง
เอาเจ็ดไป
โอ้โห
ไม่เจ็ด
ก็มันไม่ใช่เจ็ดไม่ใช่สี่แล้วมึงจะเอาอะไรอ่ะ
สามไป
เออ
เอาทำไมต้องกระแทกเสียง
ประชดประชัน
ก็ผมแค่นี้ครับผมสามพอแล้ว
เอาเหรอ
ครับทำไมอ่ะ
สติปัญญาเขามีแค่นั้นน่ะหรือ
ไม่ใช่สติปัญญา คุณต้องฟังคำถามดีๆแล้วคุณจะรู้ว่าปัญญาอย่างผมยังทำได้แค่นี้
รู้นะบัดนี้เลยสามข้อเป็นตัวตั้งจะเป็นแชมป์ด้วยฝีมือคุณ
นี่
ครับผม
มันมันมะพร้าวชัดๆ
ไม่ไม่ใช่
เอ เอฟ เอ็ก เจ ไม่จะไม่ตอบผมเลย
อูสายันประสบอุบัติเหตุ
หูอะไร
เดี๋ยวคืออะไร
อูเป้าแตก
โอ้โห
สมมุติถ้าเราทำงานเหนื่อยนี่เราจะไปพักที่ไหนพี่
อ๋อพักที่บ้านจักรบุ๋มโฮมสเตย์อยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง
มีจริงๆเหรอ
อยู่ตำบลบางบุตรครับผม
ห้องเดียวนี่เรียกโฮมสเตย์แล้วเหรอ
ห้องเดียว
นี่ห้องเดียวเหรอครับอา
ห้องเดียวจะ
ห้องเดียว
เอาเหรอ
ถามว่ารับคนได้ไหมห้องนี้ขนาดสี่คูณสี่ครับสามารถนอนได้ยี่สิบคนครับ
เออ เอาเริ่มมีแขกมาออกไปก่อนออกไป
โอ้ยทำไม
ครับ
ก่อนไล่แม่บ้านลง
ไม่มีแม่บ้านครับผมไล่แม่ผมนะครับออกไปนอนนอก นะครับผมห้องนิดนึงทำโฮมสเตย์
ครับผมโอ้ทำธุรกิจหลายอย่างมาก
แล้วถ้าเราหิวเราต้องกินอะไรพี่
กินอาหารนี่ผัดเรือโป๊ะอย่างนี้จักกระบุ๋มจุ่มหม้อแม่ ไอ้โอ้นี่สุดยอดในการเชียร์จริงๆ
และไอ้หมูหมูยางพาราขายอยู่ปะ
หมูยางพาราคือหมูอะไรวะ
หมูฝอย
เหนียวเหนียวอ่ะเหนียวเหนียวหน่อย
หมูเหนียวเหนียวอ่ะ
ไอ้บ้ายางพาราที่ไหนทิชชู่ชัดๆงามไส้
เอามึงมีสูตรใหม่แล้วเหรอ
มีสูตรใหม่เพิ่งไปตัดมา
เดี๋ยว สูตรใหม่ด้วย
สูตรใหม่ใส่กระดาษทิชชู่
ใช่
เยี่ยมมึงรวยอย่างเดียว
โอ้โหทำธุรกิจไม่มีลงทุนอะไรเลย
ครับผม ใช่ทิชชู่ม้วนหกบาทครับ
เออ
ขายสองร้อยกำไรดีจังเลยเอาสิ
โอ้โห น้ำต้องน้ำจิ้มน้ำจิ้มมีไหม
น้ำจิ้มโธ่จะเจอน้ำจิ้มน้ำตาลเคี่ยวธรรมดาเนี่ยนะครับ
เฮ้ย
ให้หวาน
รสหวานนะนะ
นะ
รสหวานนะนะ
หวานหวาน
ไอ้ที่เปรี้ยวอ่ะ
กินตัวผมเอง
เชียบครับ
ไม่แล้วตกลงยังไงเนี่ย
แน่นอนครับผม
คุณเพิ่งมา
ผมจะไม่ทำให้น้องผิดหวัง
ไม่ตกใจเลยเหรอ
นิดนิด
โอ้โห
พื้นพื้น ที่บ้านผมโฮมสเตย์ผมเนี่ยสูงกว่านี้
เป็นไง
เอ่อธุรกิจอะไรมากพูดให้หมดเลยอ่ะมีโฮม
อุ้ยตาย
ผมเตียง
สเตย์
โฮมสเตย์บ้านจักรบุ๋มครับอยู่ที่บ้านค่าย
เออ เออ เอามีอะไรอีกเอา
ตำบลบางปูจังหวัดระยองระยองระยอง
พูดไปสิ ยังไม่หมดเลย
เอ้ยโอ้โห
พร้อม
ครับผม
เพื่อเป็นแชมป์ได้หรือไม่สามข้อเป็นตัวตั้ง
นะฮะ
เล่นเพื่อใครตอนนี้อ่ะ
เล่นเพื่อนน้องครับน้องเกดน้องกระติบและเชอปางครับผม
เหมือนพูดเล่นแต่เขาพูดจริง
ครับ
ขอให้ได้สมหวังสมปรารถนา
โอ้ยผมประชด
เป็นแชมป์ได้หรือไม่พร้อมอะไรปริศนาฟ้าแลบ
ฟ้า
สองนาทีจับเวลาอะไรกินแล้วอันตรายฝอยทองฝอยขัดหม้อหมูฝอยจั๊กกะบุ๋มมีสามอย่าง มีความสุขเขามีความสุขคิดเยอะ
แม่ โฆษณาธนาชื่อเชียวพวกคุณเลย
อ่ะมีอะไรบ้าง ฝอยทอง
ไฟทอง
ฝอยขัดหม้อ
ไฟขัดหม้อ
หมูฝอยจั๊กกะบุ๋มคุณอาจจะไม่รู้จัก
รู้จักครับผม
มันแยกยาก
ฝอยขัดหม้อครับผม อย่าไปกินมันสิครับผมกินติดคอผมเคยลองแล้ว ผมถึงเปลี่ยนสูตรมาเป็นทิชชู่ไง ตอนนั้นนี้เป็นฝอยขัดหม้อก่อน
ถูกต้อง
ขอบคุณครับผม
หนึ่ง ไปต่อเลยสำนวนรู้จักไหม
รู้จักครับ
อ่าเรียกมาพบหน่อยดิ
อ่ะโอ๊ยโอ้ สำนวนคือคำครับ
สำนวนไหนมีอยู่จริงระหว่างไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้หรือไม่มีหมูฝอยหมาไม่ขี้
ไม่
มันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไง
ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้กับไม่มีหมูฝอย
อ่า
หมาไม่ขี้หมาโอ้ไม่ผมว่าไม่มีทั้งคู่ครับ
มัน มันต่างกันยังไง
ไม่มีมูลหมาไม่ขี้
เออ
ไม่มีไม่มีฝอยแต่ไม่มีหมูฝอยหมาไม่ขี้หมาไม่มีหมูฝอยหมาก็ขี้ได้เพราะหมาขี้ได้ทั้งคู่
ตกลงตอบอะไรแต่เราถามว่าสำนวนไหนมีอยู่จริงระหว่างไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้กับไม่มีหมูฝอยหมาไม่ขี้คุณจะตอบว่าอะไรเอาตอบสิ
ครับ ไม่ใช่ทั้งสองครับ
ไม่ใช่ทั้งสอง
ครับผม
ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้
ฮะ
ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้
ไม่มีมูลฝอยหมาไม่ขี้
เออนี่คือสำนวนจริงๆที่เขามีอยู่จริงๆ
ครับผม อ๋อจริงเหรอผมได้ยินแต่ว่าไม่มีมูลหมาไม่ขี้
จริงๆเออ
ผมมางงไอ้ตรงไม่มีหมูฝอยหมาไม่ขี้นี่แหละครับ ไอ้อูมึง
ลอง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 
ไอ้โอ
ลองลองลอง
มึง มึงมีอะไรกับหมูฝอยกูไหมเนี่ย
คนช่างฝอยพูดสิ
คนช่างฝอย
หมายถึงคนที่เป็นยังไง
คนช่างพูดชอบนินทาช่างพูดพูดไปเรื่อยช่างฝอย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 ช่างพูด
ถูกต้อ
นี่
ง หนึ่ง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  ฟื้นฝอยหาตะเข็บเคยได้ยินไหม
ฟื้นฝอยหาตะเข็บ
คุณคุณเนาะ
ครับ
ฝอยในที่นี้หมายถึงหมูฝอยหรือขยะมูลฝอย
หมายถึงขยะมูลฝอยหรือหมูฝอยฟื้นฟื้นฝอยหาตะเข็บ
เออ
ไม่ใช่ทั้งคู่ครับ
ไม่ทั้งคู่
ไม่ใช่ทั้งคู่
คุณส่วนใหญ่จะไม่รับอะไรทั้งสิ้นเลยนะขยะมูลฝอยเอาลอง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 
ครับผม โอ้ยมันเป็นอะไรกับขยะมูลฝอย
เออลอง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 
อ้าวมัวแต่ตอบผิดๆถูกๆอยู่แบบนี้ และคุณจั๊กกะบุ๋มจะสามารถปิดเกมและทวงบัลลังก์แชมป์คืนมาได้ไหมเลยครับนี่อีกสักครู่รู้แน่นอน เมื่อเหล่าซุปเปอร์ฮีโร่จากโรงลิเกบุกมาสร้างความฮาเฮในปริศนาฟ้าแลบ
เนี่ยนี่ตัวจริงเสียงจริงคุณนักกี้เขา ลิเกฮีโร่
เราสามคนลิเกหมดเลยนะครับ
อันนั้นลิเก
ลิเกครับผม
ลิเก
ใช่ คนดูลิเก เกี่ยวข้องกัน
สองเทพบุตรสุดที่รักหลายท่านเอ่ยทักฮีโร่ มาเยือน workpoit บริษัทใหญ่โต อยากเอาชื่อฮีโร่อิงแอบ
สวัสดีครับท่านที่เคารพ
สำเนียงและเสียงมันต้องมีลูกคอพี่
ต้องมีลูกคอเหรอฮะ สวัสดีครับท่านที่เคารพ